ว่าไงครับ พลพรรคหงส์แดง มนุษย์คืนวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับค่ำคืนนี้ ยูโรป้าลีกคืนวันพฤหัสนัดที่ 3 นะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลก็มีคิว เปิดแอนฟิลด์นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ FC ตูลูส ทีมแกร่งจากลีกเอิงนะครับ แม่ตูลูสนี่ก็ว่ากันตามจริงก็ทีมระดับกลางๆนะครับ กลางตารางอ่ะกลางลีกอ่ะของลีกเอิงมันก็ไม่ใช่ทีมท็อป ชั้นนำอย่าง FC ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือโอลิมปิกลียงใช่ไหมครับ อย่างนี้คือแต่ว่าตูลูสก็ไม่ถึงกับ ก็เรียกว่า เป็นทีม แบบ no name อะไรนะครับ เพราะ FC ตูลูสก็เราก็อยู่ในระดับกลางๆแหละนะครับ ก็ถือว่าประมาทไม่ได้ 2 นัดแรกตูลูสก็ เก็บคะแนนได้มาทั้ง 2 นัดคือไม่แพ้นะก็เสมอทั้ง 2 นัดกับ อูนิองเซงกิลูสกับLSK ลินส์นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะ สนุกนะครับ เล่นในแอนฟิลด์นะครับ คืนนี้เล่นในแอนฟิลด์ พลังพิเศษก็จะมีมากกว่าปกตินะครับ แม้จะเป็น ทีม B นะครับไม่ใช่ชุดใหญ่ดูแล้วก็ JK ก็ต้อง rotation แหละ แต่ก็ ประมาทไม่ได้เพื่อการันตีนะครับ เข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับ คืนนี้ ตีสอง ตีสองเวลาในประเทศไทยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ไทยรัฐทีวีถ่ายไหมได้ลิขสิทธิ์ถ่ายไหม อันนี้ไม่แน่ใจต้องว่างั้นผม ต้องขออภัยจริงๆไม่ได้เช็คแต่ว่านะครับ ก็ถึงถ่ายช่องไหนแล้วก็ตามดูแล้วกันนะครับ เด็กของก็ ดึกหน่อยนะครับอดหลับอดนอนหน่อยคืนวันพฤหัสก็อย่างนี้แหละนะครับ ไม่เหมือนพวก <laughs> แหมเมื่อคืนนี้ <laughs> นะนี่แหละชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เป็นยังไงล่ะ โอนาน่าคิงแฮร์รี่เห็นไหมบอกแล้วดูกันยาวๆนะ อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสิน อย่าเพิ่งไปสรุปนะครับ บางทีก็ สถานการณ์แหละสร้างวีรบุรุษนะครับ ยังไงก็ยินดีกับเด็กผีทุกคนทุกท่านนะครับเมื่อคืนไหม โอ้เอาละ FC โคเปนเฮเกนก็ไม่ใช่ไก่กานะครับ มันดูแล้วเห็นแล้วไม่ใช่งานง่าย แต่ก็ สามารถเอาชนะได้ จุดประกายความหวัง ให้กับ เหล่าปีศาจแดงนะครับ กลับมามีลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแหมนึกว่าจะมาเตะคืนวันพฤหัสด้วยกัน <laughs> ก็นะครับฟุตบอลก็อย่างนี้แหละนะครับ เป็นสีสันนะครับ บางทีก็ มันมีวันของมันนะบางทีนะ มัน บทมันจะก็เรียกว่าอะไร <laughs> ก้าวออกจากบ้านก้าวเท้าผิดข้างอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะครับ ผลงานของคิงแฮร์รี่ต้องบอกว่า จุดประกายฉายแวว กลับมาเป็น ก็เรียกว่าอะไร ตัวเปลี่ยนเกมพลิกเกมราศีกัปตันทีม กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> เด็กผีก็ใจเย็นๆนะครับ <laughs> เราเข้าใจนะ <laughs> เราเข้าใจนะคือบทมันบางทีมันก็ ก็ไปย้อนดูสถิติก็ต้องบอกว่า ถือว่าคอนเทนต์ของคิงแฮร์รี่นี่ไม่ตกเลยนะครับ แม้ จะทำดีทำเด่น หรือจะทำพลาดทำก็เรียกว่า แบบ ไม่น่าให้อภัยนะครับ ก็นั่นแหละตัวผลิตคอนเทนต์ชั้นดีของผีแดงยุคนี้ก็แบบสปอตไลท์ก็ต้อง นั่งอยู่ข้างสนามก็เกิดคอนเทนต์ได้อย่างนี้ดีกว่านะ เพราะฉะนั้น ชั่วโมงนี้ก็ต้อง คารวะคิงแฮร์รี่แหละนะครับ เด็กเด็กของก็เอาใจช่วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพาดพิงเพื่อนมาก เอาตัวให้รอดเลยพวกเราคืนนี้นะครับตีสองแอนฟิลด์คืนนี้หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิด รังแอนฟิลด์ถล่ม FC ตูลูสจาก ไหนล่ะ <laughs> จากฝรั่งเศสนะครับโอ้นะครับอ้าวเดี๋ยวมาดูกันผลการแข่งขันเป็นไง เรามาดูกันอีกทีหนึ่งวันนี้ยินดีที่พบกันนะครับ มีสุขทุกคน สวัสดีครับ <laughs>